นอกจากนี้ที่โรงพยาบาลชลบุรี นายภัครธรณ์ เทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรียังได้เป็นผู้แทนในการรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน เครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศอัตราการไหลสูง ให้กับโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ประกอบด้วย โรงพยาบาลชลบุรี เจ็ด เครื่อง โรงพยาบาลบ้านบึง หก เครื่อง รวมทั้งสิ้น สิบสาม เครื่อง ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยอาณาประชาราษฎร์เป็นขวัญกำลังใจ และทรงพระราชทานความห่วงใย ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน พระราชทรัพย์ เพื่อการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ ในการบำบัดรักษาผู้ป่วยสำหรับเครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศอัตราการไหลสูง หรือ Oxygen High Flow สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับการพร่องออกซิเจนในระบบทางเดินหายใจ ที่อาจส่งผลให้เกิดอาการทรุดหนักลงและเสี่ยงต่อการเสียชีวิต จึงช่วยเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ปัจจุบันจังหวัดชลบุรีมีผู้ติดเชื้อที่แสดงอาการเข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ทางคณะผู้บริหารแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่บุคลากรของโรงพยาบาลต่างรู้สึกซาบซึ้ง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้